ว้าว โอ้ รถดีจังเลย
ไม่ไม่
โอ้เท่าไหร่วะ
นั่นแหละวอแดง
ครับครับครับ
โอ้
ไม่ได้เปิดนี่นาไม่ได้ปิดเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ครั้งที่สามหันหน้ามา
อ๋อโอเคมีเสียงไว้มาเปิดเลย ครับครับ
ไม่
อีกทีนะอีกทีครับเด็กเสียงดัง
หนูไม่อยากพ่อเพราะว่าพ่อทำแบบเนี้ย
ครับ
แม่ลูกบอกให้
อ๋อจำนวนกี่กล่องใช่ไหม
พ่อทำให้ลูกบอกให้
หมายถึงว่าจะสั่งเท่าไหร่ถูกต้องไหมครับ มาเอาเท่าไหร่อะ
เดี๋ยวก่อน เออ อย่างน้อยๆหก
เดี๋ยวกำลังกำลังคิดอยู่ครับกำลังคิดอยู่ อ๋อก็ก็เอาเลยพี่ตัดใจได้เลยครับไม่ไม่ต้องถามผมเลยตัดใจเลยพี่ ก็หมายถึงว่าแจกใช่ไหมล่ะก็แจกก็โอเคผมไม่มีปัญหาครับ
ของเราเอาไปสักแปดดีกว่าไหม
ซื้อเกือบไปเลยแจกใครวะ
อ๋อให้คุณครูเขาอย่างละห่อสี่คนละ
ลูกว่าพูดอะไรอ่ะ
โอ้ย จะมีคุณครูบางคนน่ะเขาใจนี่ไง
จะอะไรก็มี
ที่เขาบอกว่าเขาบอกน้องมินว่าเออซื้อขนมมาฝากนะ มีครูสังคมนี่ก็จะติวให้อ่ะ ก็เอา
กี่คนเนี่ย
ก่อนนะสักกี่คนนะ
ต้องสั่งห่อเล็กมาได้บ้างล่ะห่อร้อยกว่าบาทอ่ะ
ลูกไม่ไม่
อืมห่อละเจ็ดสิบนี่ไงดีกว่ามั้ง
เออเออก็นั่นแหละห่อเจ็ดสิบ
เออ
ยำ
กล่องมันมียี่สิบสี่
มีคน พิษมียี่สิบสี่คนเลยเหรอ
เออไม่ใช่ กำลังนับอยู่ว่า เท่าไหร่นะเอาสัก
ยำยากิน
แล้ว เอาสักสิบห้าได้ไหม
Are you kidding me?
แจกคนละห่อเลยผมก็ลาวอะ
อืม
แต่มีประจำชั้นก็แจกเยอะหน่อย
อืม
ก่อนมันดูว่า ไอ้เด็ก ยำ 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 ยำ